สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาเล่นแมป ถ่ายรูปภาพกัน ใครแพ้คนนั้นโดนเลือดสาดกระจายเลยเลือดสาดกระจายแบบ จริงๆเลยนะ วันนี้ผมยังเป็นหวัดอยู่เลยนะ ผมมันถ่ายคลิปว่าพวกคุณเลยนะเนี่ย เรื่องมันก็ต้องแบบนี้อยู่แล้วสิ คุณทำเป็นกิ่งนะ บอกแล้ว ทุกคนเกิดมาไม่ได้มีอะไรวิเศษเลย แต่ถ้านายคิดว่า ฉันน่ะ จะทำได้ล่ะ ไม่เราจะไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นเราจะไม่โกง โอเคไหม จริง อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้เราซื้อไปแล้วใช่ไหม เนี่ยเราซื้อไปแล้วแต่ไม่ได้เลยเรียนเสียตังค์ แล้วมันก็จะเอามาตรงไหน ก็เสียตังค์อยู่ดีอะหรือว่าต้องตายก่อน ก็ไม่ได้บอก คุณไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ผมได้พูดคุณเลยเนี่ย พระคุณของเธอฉันติดบุญคุณเธอ บุญคุณเธอไม่เคยลอดผ่านจากหัว ของฉัน หัวของฉันมีแต่ความหวานเบื้องว้างไกลโพ้น นี่คือจะจำเป็น ในสิ่งที่ตัวเองจะจำเป็น ปิ้ว ปิ้ว วัด ปิ้ว ปิ้ว คิดว่ามันจะเก่งอย่างเดียวเหรอ ก็ไม่ได้เก่งเสมอไปนะ ก็เหลือแค่ฉันคนเดียวแล้วสินะ ทุกคนไม่ได้เก่งเสมอไป นี่แหละความพยายามของเรา เอาดีกว่า วันนี้ไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียวนะ วัด วันนี้เราเคยดูไปแล้ว เราเคยดูพี่แป้งเล่นไปแล้ว พี่แป้งเสาร์นี้เขามีแต่ขี้ วันนี้เราจะไม่ได้จบแค่วันเดียวนะ จะเล่นแบบอื่นต่อ เช่น สกีบิดี้อกหักและซิกมามีแค่นี้เหรอ นำไปมาเล่นอะไรกันเนี่ย หมายว่าวันนี้เล่นแค่ Roblox อันเดียวไงไม่เราจะเล่นไมน์คราฟด้วย เราเคยมีเห็นอัปเดตใหม่มาด้วย เห็นมีอัปเดตใหม่ไปด้วย มันก็ไม่แย่เลยนะ เนี่ยในนี้ creeper ของเราเลย เดี๋ยวผมจะมาสอนพวกนี้แล้วกันว่าทำยังไง มันมีอะไรบ้างมันไม่ใช่เป็นรูปปั้นอย่างเดียวมันไม่ใช่มันมีอะไรอะไรอย่างแต่ไม่ใช่มีอันเดียวด้วยไง เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ จะเอาวันนี้ผมก็เชิญ เพราะว่าวันนี้ผมจะมีช่อง ไม่ จะไม่ยอมแน่ จะไม่ยอมให้มันแน่ creeper ของเรามันก็จะตูมแล้ว นี่มาแล้ว นี่ ที่ของเรา ไม่ใช่วงจรปิดเพียบเลยแต่นี้ผมไม่เอา จะไม่เอาเด็ดขาดเลย คุณสามารถนั่งบนก้อนหินได้ ที่นี่มีทั้งระเบียบเต็ม ร้อย มีร้านขายรถด้วย เราเอารถได้หมดแล้ว มีจำนวนจะมีก้อนหินที่สามารถ นั่งได้ อยู่ไหน นี่เจอแล้ว ก้อนหินที่สามารถนั่งได้ นั่งได้ นี่ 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 ถ้าจะเป็นเราความรักษาปลอดภัย ไม่ต้องมาตรงนี้หนอมจะดูให้ มันจะ แบบ มานี้ให้ อยู่ไหนนะ เนี่ยเจอแล้วแล้วนี่ก็คือกล้อง เราต้องเข้าประตูไปทุกวันถึงจะคุณจะรู้ ว่ามันคืออะไร แล้วนี้ก็มีคนรักษาความปลอดภัยเอง ทั้งบ้าน ช่วยด้วย ออกได้แล้ว ทำแบบ ออกก่อนออกก่อน โอ้โหมันวุ่นวายไปหมดเลยฮะ เราจะปิดถ้าวงจรปิดทุกหลังเลยนะ นี่ ถ้ามี ของอันเดียวมันก็เท่ากับอันเดียว เห็นไหม แล้วจากนั้นเรา ใส่ลงไปเลย กดสิ หรือว่าแถวๆบ้านก็ได้ ตรงนี้ก็มีแล้ว แถวบ้านได้ เนี่ยคุณจะเห็น ทำไมกล้องวงจรปิดเขาไม่ทำงานเลยอ่ะ นี่ ระบบอยู่ไกลแต่ใจหาเจอ แกไปถึงตรงนู้นเลยนะ ทีนี้ผมจะให้ส่วนหนึ่งของ ที่นั่น เป็นจริง ติดเลยผมติดเลยผมติดเลย ได้มองเห็นง่าย ถ้าวงจรปิดมันก็ไม่มีประโยชน์นะ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ ซื้ออะไรมาก็ไม่ถูกใจ นี่ จะมองเห็นได้ทุกอย่างเลย ถ้าผมไม่ได้อยู่ข้างนอกผมก็จะมองเห็นได้ นี่คือบ้านของผมที่ควบคุมของผมอ่ะ คุณอยากรู้ไหมข้างในมีอะไร ผมก็ไม่ได้อยากให้คุณรู้หรอกแต่มันต้องรู้อ่ะ เครื่องทรมาน Skibidi เป็นเครื่องทรมาน Skibidi ตอนนี้ผมกำลังปรับแต่งอยู่นะเพราะมันไม่ค่อยใช้ไม่ได้แล้ว มันก็ได้ผมทำอะไรอีกบ้าง ผมรู้คุณอยากรู้นี้ใช่ไหม ผมรู้อยู่แล้ว อยากรู้ ใช่ไหม เดี๋ยวจะให้รู้ โอเคไหม จะขุดให้หลายชั้นเลยดูนะ นี่ คือไปเท่าไหร่มันก็ใหญ่ ว่าที่ไหน อะไรผมไม่แคร์หรอก ขุดต่อ ที่ไหน ผมต้องการขึ้นไปข้างบน ส่วนวันนี้ผมก็ลาก่อนนะบ๊ายบาย
หรอกนะ ทุกอย่างล้วนต้องฝึกฝน
เดี๋ยวก่อนนะ
ทุกความสำเร็จ
ปิดเพจ
ไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งหรอกนะ ทุกอย่างล้วนต้องฝึกฝนและอดทน ทุกความสำเร็จ ต้องแลกมาด้วยความพยายาม ดังนั้น อย่ากลัวที่จะเหนื่อย เพราะความเหนื่อยในวันนี้ คือราคาของความสำเร็จในวันข้างหน้า